มีปัญหาเมื่อตั้งแต่ปี54ปี54คือคัดจมูกใช่ไหมฮะคัดจมูกซ้ายหายใจไม่ออกประมาณพฤศจิกาอ่ะไหนลองเล่าอาการให้ฟังหน่อยสิครับว่าครั้งแรกที่รู้สึกผิดปกติคืออะไรฮะ,ะมีเลือดออกค่ะมีเลือดเหมือนเลือดกําเดาออกที่จมูกเลยค่ะออกมาเป็นเป็นก้อนเลือดไหลออกมาเลย ตอนแรกก <ique> ็คิดว่าตื่นตื่นนอนมาก็ก็คิดว่าเป็นเลือดกำเดาไหลอก็ไม่ได้ก็ทานทานทานวิตามินซีเพราะว่าเหมือนเส้นเลือดแตกอ๋อแล้วก็คิดว่าเป็นเส้นเส้นเลือดฝอยแตกนะฮะทานวิตามินซีไปหยุดนะก็กินบ้างลืมบ้างไม่ไม่หมายถึงว่าเลือดหยุดไหมเลือดหยุดค่ะหยุดเลือดหยุดหยุดก็แต่ก็ออกอีกพอมาพฤศจิกาปีห้าสี่ก็หายใจไม่ออกแน่นจมูก ทั้งสองข้างค่ะไม่มีน้ำมูกนะคะไม่เป็นหวัดไม่มีน้ำมูกไม่มีหวัดไม่มีจามแล้วก็หายใจไม่ออกข้างเดียวค่ะอ๋อเป็นข้างเดียวข้างเดียวก็ทานยาก่อนทานยาก่อนยังไม่ไปหาหมอทานยาอยู่ประมาณเดือนหนึ่งครับก็ไม่หายเพราะว่ารู้สึกทานยาแล้วมันไม่มันม่มันไม่ดีขึ้นเลยไม่มีอาการไม่มีโล่งเลยยังไม่มีโล่งเลยก็เลยหาหมอครับหาหมอแรกๆก็อ่ เอ็กซเรย์สองกล้องเข้าไปเอ็กซเรย่เฉยๆอ๋อเอ็กซ่เอ็กซเรย์ใช้ใช้เครื่องอะน,นะคะครับก็ตรวจว่าเป็นผนังโพงไซนัดอักเสบย,ยังไม่ยังไม่ทราบว่าเป็นมะเร็งตรวจตรวจเสร็จแล้วก็ทานยาอยู่ประมาณเกือบสองเดือนอก็ทานยาแก้อักเสบทานทานตลอดเลยทานตลอดเลยเป็นอาทิตย์เป็นอาทิตย์ แล้วก็หยุดอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ทานอีกอาทิตย์หนึ่งก็ทานอีกอ,อกืก็เป็นอยู่แบบนี้เกือบสองเดือนก็ไม่หายอ,อก็เลยเปลี่ยนหมอ,อาหาพอเปลี่ยนคุณหมอก็ตรวจครั้งแรกก็ส่อ,สองสอง่สองจมูกปกตินะคะคยังไม่ส่องกล้องส่องจมูกปกติก็ให้ยามาทานแล้วอีกสองอาทิตย์นัดใหม่อมพออีกสองอาทิตย์นัดใหม่เขาส่องที่คอแล้ว สองที่คอสองกระจกที่คอแล้วจะเห็นว่ามีก้อนเนื้ออะคราวนี้เห็นก้อนเนื้อเลยค่ะคุณหมอเห็นก้อนเนื้อที่คอก็เลยสั่งสองกล้องที่จมูกอพอสองกล้องที่จมูกก็พบว่าเป็นก้อนเนื้อแต่ยังไม่รู้ยังยังไม่รู้ค่ะยังไม่รู้พอสองสองกล้องเสร็จก็อนัดไปตรวจชิ้นเนื้อเพราะว่าต้อง พอเห็นก้อนเนื้อแล้วก็ต้องต้องตรวจชิ้นเนื้อละว่าตัวมันเป็นเซล์อะไรมันเป็นก้อนเนื้ออะไรอพอวันนั้นเป็นวันอาทิตย์ครับก็เลยตรวจไม่ได้ก็เลยต้องนัดวันจันทร์ตรวจชิ้นเนื้อวันจันทร์พอตัดชิ้นเนื้อวันจันทร์ปุ๊บรู้ผลเลยไหมรู้ผลเลยไหมฮะยังค่ะยังยังไม่รู้ผลนะฮะจะรู้ผลวันศุกร์ประมาณวันศุกร์วันศุกร์อ่าก็ วันจันตรวจชิ้นเนื้อตาชิ้นเนื้อไปปุ๊บเนี่ยก้อนมะเร็งมันโตอยู่แล้วครับมันก็พอถูกตัดไปแล้วมันโตขึ้นใหญ่ขึ้นพอท,ที่ที่รู้ว่าใหญ่ขึ้นเพราะว่าวันจันทร์วันพุธวันพุธตามองไม่เห็นตาข้างที่เป็นนะคะตาข้างทางนี้ค่ะจะจะตรงกลางจะมืดเหมือนมีมเหมือนมีฟิล์มมาบางังตรงกลางจะมืด แล้วก็จะเห็นรอบๆเป็นสว่างคุณปูเป๊กก็เลยคิดว่าชิ้นเนื้อมันใหญ่ขึ้นด้วยใช่ค่ะมันโตขึ้น<ป>มันมีผลมาถึงสายตาก,ก,ก,ก็เลยไปแอดมิดค่ะพอมาแอดมิดเกี่ยวกับเรื่องตานะคะก็คุณหมอจอประสาทต,ตาก็มามา,มาดูคือว่าด้านหน้าปกติม,มันไปกดทับจอประสาทด้านหลังอทำให้เรามองไม่เห็นเห็นไม่ชัดม,มันจะมืดมคุณหมอก็เลยสั่งทำา MRI สแกนเอ็มไอสแกนวันพุธใช่ไหมคะครับวันจะรู้ผลตอนเย็นเพราะว่าไปตอนนั้นเย็นแล้วไปช่วงบ่ายก็รู้ผลมาตอนเย็นแล้วบวกกับว่าชิ้นเนื้อเนี่ยมันต้องรอถึงวันศุกร์มันต้องมันต้องเอามามันต้องเอามาประกอบกันค่ะก็เลยโทรศัพท์ไปให้คุณหมอดูให้คุณหมอจะก็ดูให้จากโทรศัพท์ไปถามที่ที่โรงพยาบาลที่ตรวจก็ผลก็มาคือนั้นแหละว่า เป็นมะเร็งแล้วก็ขั้นที่สองขั้นที่สองเพราะมันลามมันลามไปกดทับจอประสาทตาแล้วก็วก้อนมันใหญ่สามคูห้าเซนจากผลจากผลเอ็มอาไอแล้วก็จากผลตรวจชิ้นเนื้อเป็นเป็นเซลล์มะเร็งสคอร์มัส,มสอิพิพทิเลียมเซลล์อ่าก็ก็ตกใจไงถ้าต้อง,ต,องต้องให้เคมีบำบัดต,ต้องฉายแสงสาสิบห้าครั้งแล้วคุณปูเป้ก็โอเคค่ะ ไม่รู้จะตอบยังไงละค่ะใช่ไหมฮะค่ะ,คะ,ะก็ได้แต,ตว่ว่าจะต้องทําทําตามที่คุณหมอบอกอย่างเดียวอยืแล้วทําเป็นแล้วพอเริ่มต้นทําแล้วเป็นยังไงบ้างฮะก็ก็เอาตอนแรกตอนแรกเนี่ยต้องนัดก่อนเพราะว่ากว่าจะตรวจตรวจสุขภาพเสร็จครับแล้วก็หมอก็สั่งให้เคมีบําบัดอวันจันหาคุณหมอใช่ไหมคะควันพฤหัสให้วันพฤหัสให้เคมีบําบัดเข็มที่หนึ่งพอให้เคมีบําบัด ตอนช่วงระหว่างอาทิตย์ที่ตรวจเนี่ยช่วงระหว่างนี้ให้ก่อนที่ให้เคมีมันบัดเนี่ยก็เปิดอินเทอร์เน็ตหาแล้วก็พี่ชายเขาแนะนำพี่ชายเขาเปิดอินเทอร์เน็ตหาว่าจะมีอะไรช่วยช่วยเหมือนเขา,าพี่ชายเหมือนกับว่าเขาเคยได้ยินว่ามีสารสกัดตัวหนึ่งจากมังคุดเนี่ยอ,อกออ็เขาก็เจอค่ะเจอบิม<อ> ก็เขาก็ให้เราให้เราเสิร์ชเหมือนกันให้เราหาดูอลองสึกษาดูด้วยแล้วกันเขาเขาเขาส่งเว็บมาให้ดูเขาส่งเว็บมาให้ดูแล้วก็แล้วก็ให้เราดูรายการในในลิงก์ของ f เฟซบุ๊กรายการสุงและสวยมันจะมีเวงของ f เฟซบ o ๊กเราก็ดูดูแล้วก็โอเคโอเคลองใช้คู่กันไปดูค่ะเริ่มต้นการรักษาด้วยการให้เคมีบําบัด เข็มแรกผมผมมีข้อมูลว่าออมีอาการอยู่บ้างนะฮะแต่ผมไม่แน่ใจว่าข้อมูลที่ได้คือเริ่มทานบิมตอนไหนฮะเริ่มทานบิมตั้งแต่หลังเข็มแรกเลยค่ะหลังเข็มแรกค่ะพอให้เคมีครั้งที่หนึ่งก็ได้ก็ก,ก็ก็เริ่มทานบิมเลยเริ่มทานเลยทานยังไงฮะสามเม, <3 S 2> ม็ดสามเวลาสามเม็ดเป็นแชา้ากลางวันค่ะสามเชา้ากลางวันกลางวันสามเย็นก็สามพอ หลังจากเข็มแรกเข็มแรกเข็มแรกไปแล้วก็มีอาการเลยสามวันมีคลื่นไส้มีอาเจียนมีปวดขาปวดขาก็คือเป็นอาการทั่วไปของคนที่ให้เคมีบําบัดแบบนี้พอเรี่มทานบิมพอทานบิมไปก็ทานทุกวันนะนะคะทานไปพอให้สามอาทิตย์ให้เข็มอีกเข็มหนึ่งไม่มีการเลยไม่ปวดเมื่อยไม่ปวดขาไม่ท้องเสียไม่อาเจียน ยาแก้เจียนทานไปหนึ่งเม็ดครั้งแรกนะคะเพราะว่ามันเป็นแค่สามวันทานไปมึ่งเลยมึ่งหนึ่งเม็ดเพราะว่าอาเจียนแค่ครั้งเดียวพอแต่ปวดขามีปวดขาปวดปวดเมื่อยปวดตามกล้ามเนื้อพอมาเข็มที่สองก็ทานทานมาทานมาสามอาทิตย์ครับไม่มีอาการพวกนี้แล้วทํางานได้ทําอะไรได้ปกติน้ำหนักขึ้นเข็มสี่เข็มค่ะก็ยังทานอยู่พอพอเดี๋ยวต้องต้องบอกนิดนึงพอให้ให้เขมมีบําบัด ประมาณเข็มที่สองพอ,พ,อพอเริ่มนั้นต้องให้ต้องให้ฉายแสงแล้วก็เริ่มมา,าฉายแสงแล้วแล้วก็ทานทานบิมเก้าเม็ดวันละเกเม็ดแล้วก็ทานน้ำมังคุดวันละครึ่งถุงครับค่ะบางวันก็หนึ่งถุงแล้วแต่ว่าทานได้มากน้อยแค่ไหนแล้วก็พอให้พอฉายแสงครับทีนี้ฉายแสงร่วมด้วยเนี่ยแรกแรกก็ไม่เป็นไรน้ำหนักขึ้นอยู่อืกแรกๆก็ไม่เป็นไรน้ำหนักขึ้นก็ทานอาหารได้ปกติอื น้ำหนักขึ้นจาก50าสิบ54โห้าสโอ้ดูเหมือนจะดีนะฮะดูเหมือนจะดีดูเหมือนจะดีค่ะพอฉายแสงประมาณสักครั้งที่1ิบสี่สบเริ่มเริ่มเจ็บคอมากเจ็บคอมากเจ็บเจ็บแบบเอ่อกลืนน้ำก็ลำบากค่ะกลืนน้ำก็เจ็บครับก็เริ่มทานอะไรไม่ได้แต่ขนาดก็ยังทานไม่ได้ตอนนั้นก็ยังบิมอยู่ ค่ะละลายน้ำดื่มอ๋อ oh, ใช้วิธีละลายน้ำดื่มเลยแคปซูลแล้วก็ละลายน้ำแล้วก็ดื่มการกันการการจ่ายใส่น้ำน้อยๆ mm hmm. ก็ดื่มเลยอ uh huh. แล้วก็ช่วงนั้นจะทานน้ำมางคุดเยอะแหละเพราะว่าทานอย่างอื่นไม่ได้ mm hmm. แล้วก็ทานทานเป็นพวกน้ำผลไม้ปั่นเนื้อผลไม้ครับ่ะแล้วก็น้ำหนักตัวก็ลด พอเริ่มทานไม่ได้น้ำหนักตัวก็ลดอัทิราชสองสัมโลอืมอัธิราสองสัมโลช่วงฉายแสงมันก็จะเหลืออีกประมาณยี่สิบกว่าครั้งครับมันก็ใช้เวลาฉายแสงทั้งหมดสามสิบห้าครั้งใช้เวลาประมาณสองเดือนครึง่งอ่าฮะก็พอมิถุนาพอมิถุนาก็ฉายแสงเสร็จก็ประมาณอีกสักประมาณอีกสักเดือนหนึ่งได้ค่ะถึงจะเริ่มเริ่มทานอะไรได้จากกรณีของคุณปูเป้เองเนี่ยณนะตอนนี้เนี่ยสุขภาพแข็งแรงดีแล้วนะครับ บิมเข้าไปช่วยในเรื่องของออลดอาการของอาการข้างเคียงครับความมั่นใจของผมมีเต็มร้อยว่าประสิทธิภาพของเราในการดูแลสุขภาพเขาทำให้เขากลับมาสู้กับโรคร้ายด้วยตัวเขาเองได้อของเราไม่ใช่ยาที่ไปวิ่งไล่จับฟันขัฆ่าเซลล์มะเร็งะนะครับของเราก็เพียงว่าไปกระตุ้นให้เม็ดเลือดขาวสร้าง th 1 th 1 7ซึ่งจะไปกระตุ้น เม็ดเลือดขาวนักฆ่าเรียกว่าแมคโครฟาจพวกนี้คิวร์เซล์อีกทีหนึง่งเม็มดเลือดขาวพวกนี้ก็จะเป็นทําหน้าที่วิ่งไล่ฆ่าเซลล์มะเร็งซึ่งเป็นเซลล์ผิดปกติในร่างกายเพราะฉนั้นมันจะเลือกมันจะเลือกฆ่าเฉพาะเซลล์ที่ผิดปกติฆ่าเซลล์ที่ไม่ใช่เซลล์ Sell ปกติในร่างกายเท่านั้นเพราะมันจะไม่มีผลข้างเคียงใดๆเลยซึ่งต่างจากวิธีการรักษานะครับวิธีการรักษาอื่นก็คือใช้ครอบจักรวาคลครอบคลุมหมดนะเมาาวรวม เพราะฉะนั้นมันไม่มี selective มันไม่เลือกเพราะฉะนั้นการที่มีผลข้างเคียงก็คือว่ามันจัดการไอ้เซลล์ที่มันอยู่รอบๆหมดนะนี่คือสาเหตุเพราะฉะนั้นตรงนี้ในขณะที่เราไม่เคยมีความรู้ว่าเราอาจจะสามารถเลือกฆ่าเซลล์ที่มันผิดปกติจากตัวเราได้รเราก็ต้องใช้วิธีการแบบเหมารวมคือเอาระเบิดลงเลยเป็นบอมเลยเป็นบอมเลยทนะีนี้ถ้าหากว่าเมื่อเรารู้ว่าเราสามารถที่จะเลือก จัดการกับเซลล์มะเร็งโดยปล่อยให้เซลล์ปกติในร่างกายอยู่อย่างมีปกติสุขครับเราควรจะเลือกอย่างนี้ไหมถูกต้องนะครับนั่นก็คือผมหวังว่าสิ่งที่ผมพูดประโยคหลังๆเนี่ยคงจะได้รับออกอากาศ <c oughs> ออกอากาศได้ครับไม่ไม่ผิดหรือครับ